พามาเดินสวนใหญ่ใจกลางเมือง Bratislava กันนะคะ และที่นี่ก็คือสวนนี้นะคะ ตอนมินมามินก็จอดรถที่ห้างออพาร์คค่ะแล้วก็เดินมา
คะ อารมณ์
ที่นี่จะคล้ายๆสวนจตุจักรบ้านเรานะคะ แต่ว่าอากาศเย็นกว่าที่อยากมาเดินเล่นมาออกกำลังกายมาปิกนิกมากับครอบครัว
ใคร
หรือว่ามากับเพื่อนเหมาะมากๆเลยนะคะ
ก็
เข้ามาเดินเนี่ยเดินฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เรื่องความสะอาดที่นี่คือสะอาดมากไม่มีขยะเลยนะคะนี่ก็จะตกแต่งไปด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะที่อยากสูดอากาศสดชื่นเนี่ยมาที่นี่ได้เลย
ใน ใคร
สามารถเดินเลาะไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ถ้าเดินทะลุไปเนี่ยก็จะไปเจอแม่น้ำดานูบค่ะ
คะ
ข้ามถนนไปนิดนึง ซึ่งเราสามารถเดินเลาะแม่น้ำไปได้เลยนะคะ จะเห็นสะพานแล้วก็เห็นฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งโอทาวค่ะ คนที่นี่ก็จะมานอนอาบแดดกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศดีแล้วก็แดดออกค่ะ
แล้ว
ก็จะมีโซนร้านอาหารที่อยู่บนเรือนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น Bratislava Castle นะคะ ซึ่งก็เป็นที่ที่เราไปกันมาย้อนไปดูคลิปก่อนได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน
ค่ะ
UFO นะคะ ซึ่งก็จะเป็นวิวชมเมืองได้รอบเมืองเลย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปกันค่ะนี่คืออีกที่ที่แนะนำให้มาถ้ามาสโลวาเกียค่ะ
และ